สวัสดีครับผมวันนี้มาดู ปลาป่าครับผมปลาหมูสิบครับผม ดูว่าจะมีน้ำไหมครับผม นี่ครับ โอ้จะมีน้ำนะครับ โอ้ท่านผู้ชม ไม่มีน้ำครับผม ปีนี้แห้งแล้งมากครับ ดูบรรยากาศครับผม บรรยากาศ ช่วงเช้าครับผม นี่ แต่น้ำไม่มีใช้แล้วครับนี่ครับ น้ำก็ตรงมาจากห้วยครับผม นี่ครับ ไหลมาเรื่อยๆครับ จะไม่พอใช้แล้วครับ บรรยากาศ ทุ่งนาครับผม มาดูน้ำไหลอีกฝั่งหนึ่งครับ มันจะเป็น ท่อครับผม อืมท่อไหลน้ำท่อน้ำไหล นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งครับแต่น้ำไม่ไหลครับ นี่ นี่จะเป็นบรรยากาศ ที่ นานี่จะเป็นฟืนนะผม ไม่รู้ฟืนใครนะครับ บรรยากาศ ช่วงเช้าครับผม น้ำแห้งมากครับ ฝนก็ไม่ตกปีนี้ นี่ครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับน้ำกำลังไหลสวยมากครับเนี่ยครับ นี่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  น้ำกำลังไหลครับ ไหลไปข้างล่างครับผมนู่นครับ น้ำนี้ก็ส่งมาจากห้วยครับ ครับ ชมบรรยากาศ นี่ครับเป็น ต้นมะม่วง กำลังออกดอกครับผม นี่เป็นดอกสีเหลืองดูต้นอะไรครับ นี่ครับ บรรยากาศ ช่วงเช้าครับผม